อนนี้เราอยู่ที่น้ำตกโกรกอีดกครับ การเดินทางมาที่นี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับคนที่มีแพลนจะมานะคะ ทาง วิสาหกิจชุมชนชะอมเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับคนที่อยากมาโกรกอีดก สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ แนะนำให้ลงทะเบียนมาก่อนเพราะว่าแต่ว่าวันนี้เช้าเนี่ยเรามาแบบ walk in เขารับแค่วันละหนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเอ่อมันสุ่มเสี่ยงมากเพราะคนมาเยอะเรามากันเจ็ดโมงเช้าก็คือคนเต็ม จุดลงทะเบียนแล้ว แต่ยังโชคดีที่ทัน
ครับ อืม
ค่ะ หลังจากที่เอ่อ เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมสำหรับการเดินสามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
อือฮึ ถ้าถ้าลงทะเบียนมาล่วงหน้าสามร้อยนะเตงแต่ถ้าเกิดว่ามา walk in หน้างานละสามร้อยห้าสิบโอเค
อืม
<laughs> จากนั้นเราจะมานั่งรถรางนะคะ
โดยที่เราจะต้องนั่งรถรางจากจุดลงทะเบียน เพื่อเข้าไปยังจุดสตาร์ทที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อเข้ามาถึงประตูอุทยานนะคะ เจ้าหน้าที่ของอุทยานจะตรวจตั๋วที่เราใช้ตอนลงทะเบียน และจะแจกตั๋วใหม่สำหรับเข้าอุทยานค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะให้เราเริ่มเดินโดยที่จะมีไกด์ประจำกลุ่มเรานะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีประมาณ สามถึงห้า คนเพื่อที่จะประจำในแต่ละจุดข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังประกบกับนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มค่ะ
เดินลงน้ำเมื่อกี้ เห็นเศษหินเข้าเต็มรองเท้าเลย <laughs> โอ้ย รองเท้าไม่มีดอก พวกเราเนี่ยเดินแบบเงียบมาก <laughs> ยังไม่ถึงชั้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเราเดินเข้าไปเฉยๆ ไกด์บอกว่าเมื่อคืนฝนตก เหมือนฟ้ารั่วเลยครับ มืดมาก ต้นไม้คุมไปหมด เขาเรียกเห็ดอะไรครับนี่
เห็ดแชมเปญเจ้านี่ไม่ตั้งใจเรียนเลย ไม่ตั้งใจเรียน
แค่ถามว่าเห็ดอะไรก็บอกไม่ตั้งใจเรียน
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ อุ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ปูนา
ไม่คือเมื่อกี้ ไกด์บอกแล้วว่าข้างหน้าเรามีเห็ดแชมเปญ
มันได้ยินไม่ชัดลูกพี่ ถ้าได้ยินชัดจะไม่ถามรอบสองเลย
อืม โหตึงนะแก่แล้วก็งี้ละ
เฮ้ย แค่เริ่มก็จะตีกันละ
นี่ไง
ไหน
นี่ไง อ่างจากุชิ
นี่ <laughs> นี่เหรอ โอ้ตายแล้ว อ่างจากุชี่
จากุชิในอุดมคติ
เออ จริงๆทางเดินช่วงนี้ก็ง่ายอยู่นะ เพียงแค่โคลนตมมันเยอะไปหน่อย เนี่ยครับ เอารองเท้าวิ่งถนน มาเดินในป่าแบบนี้ ลื่นแล้วลื่นอีก ไม่แนะนำเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โห โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เห็ดแชมเปญ พูดถูกแล้วคราวนี้
ไหน ไม่ใช่
ไม่ใช่ เห็ดแชมเปญไอ้สีแดงเมื่อกี้ไง มันผ่านมาแล้ว นี่เราเห็นแดดครั้งแรกที่เดินมาเนี่ย นี่ อ่าเพิ่งเจอแสงแดด เจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหนื่อยไหม ดูจากหน้าตาไม่เหนื่อย หน้าตาหาเรื่องแล้วนี่ <laughs> ผมมาเที่ยวนี่ผมไม่ได้ศึกษาเส้นทางเลยนะครับไกด์นี่ <laughs> รู้แต่ว่าโกกิโดก็มาเลย พักจุดแรกครับ
แล้วก็มีเนี่ยพี่ โครงไม้
อ๋อครับ ได้ ประมาณสองกิโลแล้วจุดพักตรงนี้
จริงเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าจับนาฬิกาช้า
สามใจ
อืม มีคนขาตึงละ ยังไม่ถึงไหนเลย ชั้นหนึ่งก็ยังไม่ถึงเลย ขาตึงกันละ พูดแบบรวมๆเส้นทาง ไปชั้นที่หนึ่งเนาะ ช่วงนี้ที่มาฝนตก ถนนลื่นมากเลยครับ ถนนลื่นก็จริงนะครับ แต่ว่าก็พอเดินได้ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ เพราะมันจะเป็นทางลาดมากกว่า ไกด์บอกว่าช่วงนี้จะเดินง่าย แดดออกแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าเป็นป่าทึบนะ
เขาทำอะตอนแรกอะไม้มันหักจากตรงนี้ลงมา
ใครทำครับ คนเราเหรอทำ
โครงอะมันเป็นอยู่แล้วพี่แต่เนี่ยเขาเขาตัดออกเพื่อว่าจะเอาโทรศัพท์เข้ามาถ่ายออกไปอย่างเงี้ยมันจะสวย
อ๋อ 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 ถ่ายออกมาอย่างนี้
ครับพี่
เออมันก็สวยนะ
อ่า
โอเค เออ ได้เลยครับ เออสวยสวย ต้นตีนเป็ดเหรอครับ อุ้ย มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ ต้นพญาสัตบรรณอืมใช่ครับต้นตีนเป็ดจริงด้วย อู้ ไม่เคยเห็นต้นตีนเป็ดใหญ่ขนาดนี้เลย ดูสิครับใหญ่มาก โอ้ เดินต่อครับ ทางเริ่มชันแล้วครับตรงนี้ จะเป็นหินภูเขาเท่านั้นเลยตรงนี้ เราเดินมาถึงชั้นที่หนึ่งแล้ว โอ้
เข้าไปแช่น้ำได้นะ
น้ำแรงมากเลย
แล้วก็ไปเลย ครับครับพี่ครับพี่
ทุลักทุเลนิดหน่อยครับชั้นที่หนึ่ง แต่นี้ไปก็น่าจะมีแต่หินแล้วเหรอครับ โอ้สวยเนี่ย งามมากเลย โอ้ ไอ ชั้นที่หนึ่งมาชั้นที่สองไปเดียวเอง ร้อยเมตรได้ครับ นึกว่าแต่จะไกลนะครับ บรรยากาศของชั้นที่สองครับ สวยมาก ว้าว เพื่อนมาจุดนี้เข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีโขดหินให้ยืนถ่ายตรงนี้ งามจริง โอ้โหลม <laughs> ไปต่อเลยไหมครับหรือว่าหรือว่ารอกันก่อน ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้ย โอ้โห
รองเท้ายังอยู่ที่
เส้นทางเริ่มโหดแล้ว โอ้ โหชันเอาเรื่องเลยจุดนี้ ลื่นอีกต่างหากโอ้ เอ้ย เต็มเต็มเลย อุ้ยกอไผ่ เออ อันนี้ไม่ใช่ฝีมือธรรมชาติแน่นอน <laughs> ฝีมือมนุษย์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ <laughs> เต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ลุยน้ำต่อ น้ำตกชั้นที่สามแล้ว ชั้นหนึ่งถึงชั้นที่สามจะไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ครับ แต่ทางเดินนี่มันจะเดินยาก แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ร่างกายต้องพร้อมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามือใหม่เดินได้เดินได้แล้วก็มาเดินนะ ขนาดว่าผมออกกำลังกายตลอด ผมยังเหนื่อยเลย
ขึ้นไปดูนกเงือกชั้นห้าพี่
นะคะ
ชั้นห้ามีนกเงือก
มีอะไรนะ
นกเงือก
จริงเหรอ
นกเงือกอ๋อ
ใช่เหรอคะ
ชั้นที่สี่แล้ว เดินบนโขดหินแบบนี้ไม่มีโอกาสได้ ชมวิวอะไรหรอกครับ มัว มัวแต่มองถนน <laughs> กลัวเหยียบพลาด พลาดมานี่กิ้งเลย หน้าตาไม่สดชื่นเลยคนข้างหน้าเนี่ย <laughs> บางที ความสนุกของเราเขาอาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ชั้นที่ห้าแล้ว ถึงชั้นที่ห้าแล้วไหนนกเงือก โอเค อันนี้นก
เนี่ยนกเงือกติดนะ
อยู่ตรงไหน
จริงจังมากเลยพี่
ใครหิวอะไรสั่งซื้อได้นะครับ
ค่อย ค่อยๆจับนะมันมันไม่บินหนีไปไหนหรอก
โอ้
เชื่องมากเชื่องมาก
เชื่อ
เออเกิดมาก็อยู่กับคนเลย
โอเค จริงจังที่สุดเลย <laughs> ไหนล่ะเซเว่น
เซเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ไงพี่เขา
พี่ลูกสาวผมแล้ว
อันนี้พี่มาส่งของเหรอ
หาลูกสาวไม่เจอครับ
โอ
พี่หนู้สั่งน้ำหนึ่งแพ็คอะ
<laughs>
ไป
แค่ชั้นที่ห้า
ขนาดนี้
ก็งามขนาดนี้แล้วโอ้
มาเดี๋ยวค่อยกลับลงมากินข้าวชั้นนี้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวหมดแรง ชุดสองชุดสามเข้ามาแล้ว
ไปนี่ เป็นสามยังไง
ชุดไหนครับ
ชุดหนึ่งครับแต่ไม่ไปไม่ยอมเดิน
ทำไมล่ะครับ
เป็นลูกไปเป็นโรคออร์แกนิกเขาว่า
<laughs> เกาะต้นไม้ เกาะต้นไม้เป็นนางเอกอินเดียแล้วนี่
ขอสปอนเซอร์หน่อย
ฮะ
สปอนเซอร์
นี่นี่เซเว่นมาแล้วเนี่ยสปอนเซอร์
<laughs> น่าจะอัพราคาขวดละร้อย
สินค้าหมดครับพี่ผม เดี๋ยวขึ้นไปเติมของข้างบน
โอ้ ที่รับออเดอร์แล้วโอเค
เดี๋ยวขึ้นไปเติมของข้างบน
ส่งออเดอร์เก่าก่อน
เดี๋ยวผมจะให้ดูคนเดินขึ้นนะครับ จากชั้นห้าไปชั้นหก โอ้พระเจ้า โอ้พระสงฆ์ เนี่ยชันแบบสี่สิบห้าองศาเลยนะครับเนี่ย โอ้ เอาขึ้นไป โอ้ ปลาเสียวมากเลย มองไปข้างล่าง ชันมาก
สภาพ นี่คือเราไต่ขึ้น และนี่คือ เราไต่ขึ้นเหมือนกัน
โอ้ โอ้ ตรงนี้ชันที่สุดเลยใช่ไหม
ว้าย
ครับอีก
ยัง
ยัง จุดนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ จะเป็นทางแคบมาก เออแล้วก็ตรงขวามือเนี่ยมันจะเป็นน้ำตก เป็นเหว หน่อยๆ พลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อ๋อ โอ้ย จุดนี้ ประมาทไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวเลยครับ
อีกห้านาทีไป
ผู้หล่นได้เลย โอ้ น้ำตกจุดเล็กๆตรงนี้สวยมาก ตอนนี้ ตอนนี้พักก่อนครับ ทางเดินชั้นที่ห้าชั้นที่หกแล้วก็กำลังจะไปชั้นที่เจ็ดเนี่ย มันอันตรายนะผมว่า มันเป็นโขดหิน หินภูเขานั่นแหละแล้วก็บางจุดมันก็เป็นถนน แคบๆมากเป็นทางเดินแคบมากๆลื่นด้วย กินน้ำหน่อย ทำความเร็วไม่ได้ครับ อันตรายด้วย พลาดไม่ได้นะครับนี่ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย อันตรายมากเลย พลาดไปนี่มีกลิ้งเลยนะครับ โอ้ เก่งมาก
มาทางนี้เลยก็ได้
มองอะไรครับ
เหนื่อย
เหนื่อย โอ้ ขับรถจากบ้าน สามร้อยห้าสิบกิโล เพื่อมาเดินเขาครับ โอ้ เอาเรื่องเลย ไกลยัง ฉันไม่ไหวแล้ว จุดพักทานข้าว
สามร้อยเมตรค่ะ
ไปต่อดีกว่าครับ
แบบชันชัน
จากนี้สามร้อยเมตรแล้วก็ถึงใช่ไหม
ชันชัน
แต่มันเหนื่อยมากนะ
ชันเลยใช่ไหมครับ
แบบชันชันเลย
อ๋อ
ข้างบนเขาไม่ให้กินข้าว
อ้าว
ขอบคุณความจริงใจ
ข้างบนไม่ให้กินข้าว
ต้องลงมากินข้างล่าง
ต้องกินข้างล่าง
กี่โมงแล้ว
เก้าโมงห้าสิบเก้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อค่อยลงมากินกัน <laughs> ขอบคุณครับผม
อ๋อติด
อีกสามร้อยเมตรครับ
ว้าว
โอ้ เชื่อไหมว่า เดินมาจนจะถึงชั้นที่เจ็ดแล้ว ผมเพิ่ง เห็นดอกไม้ <laughs> หรือว่าเพราะก่อนหน้านี้เรา เดินจ้ำเอาจ้ำเอาอย่างเดียว เราไม่ได้สังเกต ข้างบนคนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
ผมชักจะไม่เชื่อแล้วถ้าบอกว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะคิวคิวต่อถ่ายรูปไม่นานครับ
น้ำเย็น
อ๋อครับ
คนน้อยคนน้อยกว่าวัน วันหยุด
อ๋อครับครับ ขอบคุณครับ
สรุปขึ้นไปเพียบเลยคันนี้
พอขึ้นไปได้คือ
น่าน่านานผมว่าอย่างนั้นแหละ บอกว่าคนน้อยขึ้นไปเพียบ
เอา ยังไงวะเนี่ยราม
<laughs>
ยอด
โอ้
อันนี้น้ำตกมีฝนนะ อันนี้น้ำตกมีฝนอ่ะ
น่าจะทั้งคู่ค่ะ
โอ้
จะได้ไม่มีเสียงพระเจ้านะคะ เจอฝนตกฝนตก
โอ้สวยมาก งามมาก ว้าว โอ้ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วด้วย
ปลายเชือก
โอ้ เดี๋ยวพักก่อนครับ รอคิวขึ้นไปถ่ายภาพ อลังการมาก
ลงน้ำต้องไปทางขวาเลยนะครับ ไปถ่ายรูปข้างบนก่อนนะครับ ไปทางขวาเลย
โอ้ ดูครับ น้ำมันไหลมาจากข้างบน เรามาถึงจุดนี้ก็ไปทางขวารอคิวถ่ายภาพต่อครับ <laughs> คนเยอะมาก
ไกด์บอกว่าวันนี้คนน้อยเลย
<laughs> ปีที่เดินสวนกันบอกว่าคนน้อยแล้ว เราก็ยังมองว่ามันเยอะอยู่นะ Unseen จริงๆเลยผม
นิดเดียวอีกนิดเดียว ใช่แล้ว
เสียงน้ำตกดังจนคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ เสียงดังมาก จะถึงคิวแล้ว <laughs> บานเป็นดอกไม้เลย ถึงคิวแล้วครับ ต่อคิวถ่ายรูปประมาณ สามสิบ นาทีได้ เพราะว่าถ่ายสองจุด ว้าว สวยมากเลยมุมนี้ โห เสียงน้ำตกดังมากเลย <laughs> โอ้มุมนี้สวยมาก โอ้ มุมนี้ได้ มุมนี้ได้ นี่ ยิ้มได้แล้ว <laughs> ตอนเดินขึ้นมาหน้าบูดตอนนี้ยิ้มได้แล้ว เอ้ย อยากได้ prop อีก ลำบาก นี่ ไปไหน โอเค ใช้เวลาอยู่บนนี้ไป สี่สิบห้า นาทีเต็มเลยครับ เดี๋ยวลงกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ข้างหน้าน้ำตก มุมนี้ครับ วิวด้านหน้าน้ำตกก็สวยนะครับ นี่ด้านหลัง โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางลงแล้วครับ บ๊ายบายก่อนนะครับโกกอีดก เดี๋ยวผมลงแล้ว มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่นะครับ ลงกันดีกว่าพวกเรา เฮ้ย จับได้ด้วย แม่ <laughs> ไปกลับกัน ตอนลงนี่ผมลื่นมากเลยครับ อุ้ยอุ้ย ตอนลงนี่สวนทางกันเยอะเลยครับ อืม นิ้วซ้นเลย โอ้ย <laughs> ลมเมื่อกี้เชือกหนีบมือครับ เออ
สภาพนี่คือสภาพ
มา ไป
รักการเดินป่ามาก
<laughs> พักสิ
นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งคุ้มค่าที่คุณคู่ควร นี่แหละว่าจะบนเขา
นี่ครับ ทางลื่นนะครับ โอ้ย ตอนลงนี่อันตรายกว่าตอนขึ้นนะครับ มันลื่นมากเลย ดูถนนครับ ต้องถอยหลังลงนะครับตอนตอนลงเนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยหลังจากเดิน
ใช่แล้ว
เสร็จรถรางมาส่งที่จุดลงทะเบียนเนี่ยค่ะ ก็จะมีห้องน้ำให้เราอาบน้ำล้างตัวเปลี่ยนชุด เราสามารถเอารถยนต์มาจอดหน้าห้องน้ำได้นะทุกคน
อืมดีมากเลยเดี๋ยว
แล้วก็ นี่
เออใช่
ส้มโอแจกฟรีนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ กดถูกใจเพจนะคะ โชว์ให้พี่เจ้าหน้าที่ดู
หวานมาก
ก็จะได้ส้มโอมากิน อร่อยมากจริงๆ
เพจวิสาหกิจชุมชนชะอม
ใครอยากติดไม้ติดมือกลับบ้านก็คือซื้อเพิ่มได้ แต่นี้ก็คือเขาแจกให้นะคะ
เราเดินกันเมื่อกี้ระยะทางได้ สิบจุดศูนย์หก กิโลเมตรนะครับ เวลาทั้งหมดที่เดินก็ ห้าชั่วโมง เจ็ดนาที สามสิบสอง วิ ประมาณนี้แหละ นาฬิกาบอกหมด กดนาฬิกาตรงชั้นที่หนึ่ง เริ่มจากตรงนั้นแหละ จริงๆมันก็ถ้าไปกลับจริงประมาณ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าเราก็เดินแวะจุดนู้นจุดนี้ถ่ายรูป ถ่ายภาพ
บางคนเขาจะ
นั่งพัก
บางคนเขาจับได้แค่แปดโลเอง
เหรอ นาฬิกาอันนี้จับได้ สิบจุดศูนย์หก นะ <laughs> แต่ว่าเริ่มจับตรงไอ้ชั้นที่หนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ ถูกใจ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะคะ
ครับผม แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปนี้ไป ผมอยากบอกว่า ส้มโอหวานมาก
ติดใจมาก
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย